สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปดูดวงการงานการเงินคนเกิดวันพฤหัสนะคะ อันนี้ของเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ก็อันนี้ดูไว้เป็นแนวทางนะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ อัศวินถ้วย ใบที่สอง เก้าไม้ ใบที่สาม หนึ่งดาบ The Fool The Moon นะคะ ค่ะ ก็มาเริ่มจากเรื่องงานก่อนนะคะ เรื่องงานก็เดือนนี้คิดว่าจะมีปัญหาเรื่องงานนะคะ อันเนี้ย หนึ่งดาบอันเนี้ยคือเหมือนกับต้องเผชิญกับปัญหาที่แบบมันยากอะ อาจจะงานมันยากหรือปัญหาที่ยาก แต่ว่าเราจะแก้ไขมันผ่านไปได้นะคะ หนึ่งดาบอันนี้นะ แล้วก็งานจะเยอะ เก้าไม้นี้นะคะ งานเยอะ ก็อาจจะแบบ พองานเยอะแล้วมันก็ อาจจะบางทีเราก็อาจจะเบื่อเซ็งหรืออะไรเงี้ยอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็มีบ้างนะ อันนี้นะคะ เก้าไม้นะ แล้วก็The Fool ก็มีเกณฑ์ที่ว่า จะมีเกี่ยวกับย้ายโยกย้ายย้ายงานอะไรเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็ย้ายสถานที่ทำงานก็ได้นะ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานใหม่หรืออะไรก็ย้ายสถานที่ทำงาน หรือไม่ก็งานที่ทำก็ไม่อยู่กับที่ ต้องแบบไปนั่นมานี่มีเกี่ยวกับพวกเดินทางอะไรเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับงานนะ อาจจะมีเรื่องการเดินทางไปนั่นมานี่อะไรแบบนี้นะคะ The Fool นะ แล้วก็เดือนนี้ก็ให้ระวังเรื่องงานนะคะ ก็ The Moon ให้ระวังอันนี้นะ อันนี้ก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับโดนนินทาว่าร้ายก็ได้นะ โดนนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสี โดนใส่ร้าย โดนหลอก โดนโกง โดนหักหลังอันนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะเรื่องงานนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้ก็ จะใช้จ่ายเงินเยอะนะ เก้าไม้อันนี้ก็คือ ใช้จ่ายเงินเยอะ คือค่าใช้จ่ายมากกว่ารายรับ ส่วน The Fool ก็ใช้เงินฟุ่มเฟือย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ให้ระวังก็ให้ดูให้ดีแล้วกันว่าจะจ่ายอะไรอ่ะ ก็ให้แบบให้มันสำคัญหรืออะไรเงี้ย คือ ใช้จ่ายอย่างประหยัดก็ได้ อะไรที่สำคัญถึงจะจ่ายอะไรเงี้ย อันนี้ก็ให้ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าก็มีเกณฑ์นะที่จะใช้เงินเยอะนะคะ แล้วก็ ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งเรื่องเงินก็ The Moon นะคะ อันนี้ ก็ให้ระวังจะโดนหลอกโดนโกงเงิน อันนี้ก็ระวัง ให้ระวังด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ